แต่ว่าโดยการสร้างแรงบันดาลใจในการเป็นนักร้องครับดูตลกทุกวงฮะตลกทุกวงเล่นสายันหมดโดยเฉพาะคุณชูศรี
อืม
ครับ
เชิญยิ้มเนี่ยนะไม่ได้เลยคู่นี้
อืม
นะครับ
แล้วก็ยอดขายอัลบั้มก็ไม่แพ้ใคร
ครับ
แน่นอน
คอนเสิร์ตทุกอย่างฮะ
ใช่แต่ว่าก็คือเกิดมาในยุคไล่ๆคุณสุรพลก็เลยไม่มีใครเรียกว่าราชาเพลงลูกทุ่ง
แล้วก็ อืม
เพราะตอนนั้นสมญานี้มันไปอยู่กับคุณสุรพลแล้ว
ครับทีนี้เกิดข่าวอะไรครับตอน
ครับ ก็ป่วยฮะป่วยหนักเลยฮะเพราะว่าตอนนี้ที่ดูเอ็กซเรย์ใน ตับบริเวณตับอ่อนของ พี่เป้าเนี่ยนะฮะ ก้อนเนื้อประมาณ 1-2 เซนติเมตรกระจายประมาณ 10 ก้อน
ครับ
ครับ
นะครับก็เป็นเนื้องอกในตับอ่อน มีการเจาะเลือดดูว่ามีเอนไซม์ของมะเร็งหรือไม่นะฮะผลที่ออกมาคือมีสาร CA199 เป็นสารที่พบในมะเร็งของตับอ่อน
ครับ
ครับ
แต่ก็ต้องรอการเจาะชิ้นเนื้อตรวจอีกครั้งเพื่อยืนยันแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ได้เจาะอีกครั้งนะครับแต่ก็รอร่างกายของคนไข้ให้แข็งแรงขึ้นอีกนิดนึงก่อน แพทย์ก็เลยยังไม่ยืนยัน 100% ว่าเป็นมะเร็งหรือไม่แต่ว่าก็จากที่ข่าวออกมาส่วนใหญ่เขาคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นมะเร็ง
เศร้ากว่านั้นก็คือเท่าที่ผมฟังข่าวนะวันนี้ฟังคุณสุรยุทธ์มาตอนเช้านิดหน่อยคือ
ซึ่ง
ถ้าเป็นก็คือเป็นระยะที่4
ใช่คือมันเยอะฮะ
ครับ
มันเยอะ
โทรมมากครับแต่ดูภาพก็เห็นว่าโทรมมาก
แล้วพักต่อเนื่องมาจริงแล้วมีอาการจุกท้องรุนแรงไข้สูงถึง39องศา คือเป็นอาการมาพักใหญ่แล้วนะฮะแล้วก็ มีความคืบหน้าอยู่ตลอดแล้วก็คุณเป้าเองก็พยายามที่จะ แสดงท่าทีเวลาสื่อไปสัมภาษณ์และสื่อเข้าไปถ่ายภาพก็ยัง ยกมือชูนิ้วได้
ครับแต่กำลังใจเข้มแข็งฮะ
นะฮะแต่ก็ยอม เขาบอกว่าเขาพยายามรักษาสุขภาพมาตลอดนะฮะ
ครับ
แบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังเป็น แต่ก็อายุมากเลยนะฮะ
ฮะ
มาถึงจุดนี้แล้วก็มี ผลงานออกมาเยอะให้กับประชาชนให้สาธารณชน
ผมไม่แน่ใจว่าคน
เคยได้เป็นศิลปินแห่งชาติไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้เป็นแฟนแกโดยตรงแต่ว่า ผมไม่แน่ใจคือหลังๆทำไมไม่ค่อยได้ยินฟังเพลงลูกทุ่งเก่าๆยุคสมัยนี้เลยเช่นอย่างเนี้ยไก่จ๋าหรือลานเทสะเทือนไม่มีเอามาทำใหม่แล้วฮะ
YouTube ไหมฮะ <laughs> ฟังเคยมีสักช่วง
คือหมายถึงไม่มีการเอากลับมาทำใหม่เลยเหรอกับ็
ก
ศิลปินรุ่นใหม่ๆอย่างพุ่มพวงเนี่ยเรายังได้ยินใช่ไหมฮะ
10 ปีที่แล้วเนี่ย RS เคยรวม3อัลบั้มดังๆมากของคุณสายันนะครับนอกนั้นก็จะพบได้ในYouTube แล้วก็ของถมฮะเต็มฮะ <laughs> MP3 ได้ฮะตามรถตู้รถทัวร์ทั่วไป
ครับ
นะครับแต่ว่าคุณสายันคงไม่ได้ร้องใหม่แล้ว คนอื่นร้องเนี่ยก็มีนะครับทุกคนก็เอาเพลงคุณสายันไปร้องเยอะแต่ว่า ไม่ใช่อะ
ครับ
นะครับ
คุณสายันเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาวิดพื้นวันละ30 ครั้งนะฮะยกดัมเบล150 ครั้ง ออกงานไหนก็จะล่ำบึกตลอดเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ ดื่มบุหรี่สูบเหล้าอะไรสูบบุหรี่ดื่มเหล้าอะไรนะฮะนั้นเขาก็รักษาสุขภาพของเขาดี
ครับ
แต่ว่าก็เขาก็บอกว่าอยู่ที่กำลังใจของเขาตอนนี้
ครับ
พยายามจะสู้ต่อไป ตอนเด็กเนี่ยผมไม่ยอมฟังเพลงลูกทุ่งนะ
เหรอ
แต่ว่า
มันเริ่มฟังเมื่อไหร่ตอนอยู่เมืองนอกป่ะ
ผมบางทีเริ่มฟังในช่วงที่คุณคิดถึงเมืองไทยจริงๆถ้าคุณไปเรียนต่างประเทศ
อ่าใช่ไหมใช่ผมก็เป็น
เพราะถ้าคิดถึงเมืองไทยแล้วฟังลูกทุ่งนะไม่ฟังเพลงป๊อป
โอ้โห
เพราะเพลงป๊อปมันแบบ
มันไม่ได้อะ
เด็กๆอ่ะ มันเด็กๆ
โอ้โหตอนแบบนั่งรถไฟนะนั่งรถไฟตอนอยู่เมืองนอกนั่งรถไฟแล้วแบบฟังสมัยนั้นยังเป็นแบบซีดีหรือเป็นเทปฟังซาวเบานะโอ้โห
ฮะ
ผมนี่จริงๆผมเริ่มจากฟังออสโอภาสก่อนนะ
ครับ
ออสโอภาสอะไรเงี้ยชุดหนึ่งอะไรเงี้ยนะแล้วก็ย้อนกลับไปฟัง original ไงเพราะรุ่นหลังเนี่ยคุณออสเอามาร้องใหม่คุณก๊อตจักรพันธ์เอามาร้องเยอะทีนี้โอ้โหพอย้อนกลับไปฟังระดับพวกนี้สอนคีรีอะไรพวกนี้นะโอ้โหเสียงเขาสุด
ลูกทุ่งก็เปลี่ยนไปนะครับในยุคนี้สมัยนี้นะครับก็เปลี่ยนไปตาม
ครับ
สังคมไทยนะฮะพูดถึงเรื่อง
ครับ
ๆตอนนี้พูดถึงแน่นอกหรือเปล่า
MV วิดีโอฮะแน่นอกก็เปลี่ยนไป มีกองทัพบกฮะเขาไม่พอใจ
ครับ
กับ MV อันหนึ่งซึ่ง เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันออกในเว็บแมเนเจอร์นะแต่ผม
ครับมันเป็นผู้จัดกวนฮะเป็นคอลัมน์ผู้จัดกวน
เอาผู้จัดกวนทำ
ครับ
ผู้จัดกวนเขาล้อเลียนแล้วก็
แล้วผู้จัดกวนเขาทำเว็บด้วยเหรอครับผมนึกว่ามีแต่ในหนังสือพิมพ์
เป็นคลิปฮะมีฮะ
อ๋อเหรอฮะ
เป็นคลิปในส่วนของผู้จัดกวน
สรุปว่า
สรุปว่าพยายามที่จะ
จะฟ้อง
เขาขู่อะคือเขาบอกว่า ขู่ที่จะลงโทษคนที่จัดทำแล้วก็เผยแพร่ทางรองโฆษกกองทัพบกพันเอกวินชัยสุวารีเนี่ยเขาบอกว่าที่มีคลิปที่มีชื่อว่าสองเราปูกับตู่นะฮะคลิปนำภาพนางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีและ ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมาตัดต่อพร้อมใส่เพลงประกอบที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักเนี่ย ที่ผู้จัดกวนเขาออกอยู่ตอนนี้เขาบอกว่าอันนี้ทำให้ประชาชนนั้นจะเข้าใจผิด เกี่ยวกับบุคคลทั้งสองถือว่าไม่ให้เกียรติเนื่องจากภาพของบุคคลในภาพเป็นภาพบุคคลผู้นำประเทศผู้นำสูงสุดขององค์กร เดี๋ยวประชาชนจะเกิดความเข้าใจผิด นะฮะแล้วก็เดี๋ยวต่างประเทศจะเข้าใจผิดด้วยเพราะฉะนั้นทางทบเขาบอกว่านี้ถือว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสีให้เกิดความเข้าใจผิดนะฮะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นผู้เสียหายอาจจะมีการดำเนินการทางกฎหมายกับผู้จัดทำและผู้เผยแพร่กองทัพบกก็ถือว่าเขาเสียหายเพราะว่านี่เป็นผู้นำของกองทัพ
ครับ
ครับ
นะฮะ ก็ฮือฮากันพอสมควร
เล่นไปก็เดือดร้อนเปล่าๆครับไปเล่นผู้จัดการ
แต่คลิปนี้เป็นคลิปที่คุณ ประยุทธ์กับคุณ นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับไป ทำงานร่วมกันเช่นตอนน้ำท่วมหรือตอนอะไรต่างๆแล้วก็เก็บมาเฉพาะภาพคู่ต่างๆแล้วก็มาร้อยกัน
ตามที่ต่าง
ฮะ
โดยใช้เพลงความรักเข้าไปเพลงสองเราเนี่ยนะฮะเข้าไปร้อยเรียงมันไว้
ครับ แต่มันนะผมไม่กะโยนคลิปนี้นะฮะเพราะว่าถ้าโยนคลิปนี้มันคือว่าเราไปร่วมขบวนกับการใส่ร้ายป้ายสีด้วยนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดูได้นิดนึงได้นะถ้าโยนไปเดี๋ยวทบฟ้องเราด้วยแต่ประเด็นก็คือว่า
เผยแพร่
แล้วเราจัดอยู่ข้างทบเลยนะเนี่ย
แต่คือ อย่างนี้นะฮะมันเป็นคลิปผู้จัดกวนผมคิดว่า
มัน
ไม่มีอะไรมันเป็นล้อเลียนอ่ะ
ฮะแต่มันล้อเลียนแบบไร้สาระไม่มีอะไร
คือถ้าอย่างนี้คือถ้า ก็แบบประเด็นก็คือถ้าจะฟ้องผู้จัดกวนเนี่ยเขาฟ้องได้ทุกวันนะครับเพราะว่าเขายั่วทุกวันอยู่แล้วผู้จัดกวนเขาก็เป็นสไตล์ของเขา
ครับ เนี่ยให้ดูแค่นี้พอฮะไม่ต้องฉบับเต็มฮะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโดนเอาเราด้วย
ฮะแล้ว รักกันก็ดีแล้วไงฮะ
แต่คืออันนี้เนี่ยนะฮะ มันล้อเลียนแบบมันไร้สาระ
ใช่ฮะปัญหาก็คือ
ผมว่าไม่ต้องฟ้องหรอก
ผู้จัดการเขาเขียนแทง เหมือนกันนะฮะหมายถึงว่าแทงใจเหมือนกันคือพอคลิปจริง
เออ
คุณเงียบไม่ให้ความสำคัญ
อ่า
พอคลิปนี้คุณออกมาโต้พอคลิปปลอมคุณออกมาโต้
ใช่ไหม ใช่ไหม
อันนี้ออกแนวน่ารักด้วยซ้ำนะต้องไปผมว่ามันเหมือนเวลา มันแบบใส่ MV เพลงเพราะๆอะไรเงี้ยเหมือนเวลาดูคาราโอเกะก็นะฮะไม่มีอะไรผมคิดว่าอันนี้ไม่มีพิษมีภัยไม่เหมือนบางสื่อที่ไปแบบ
ครับ ใช่
เขียนข่าวอะไรผิดๆแล้วต้องมาขอโทษอ่ะ
ใช่ แต่ผมว่าผบ.ทบ.อาจจะกลัวว่าต่างประเทศเขาจะ เอาไปเมาส์กันอะไรเงี้ย
ก็คงมีแนวว่าออกมาเหมือนเป็นแถลงท่าทีแล้วก็ขู่ว่าจะฟ้องเท่านั้นนั่นแหละ
อืม
เพื่อจะปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็น
ครับ
นะครับก็ทำได้เท่านี้แหละครับผู้จัดการก็ต้องอ่านเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะมีทุกวันนะ
ครับ ครับ
ครับ
มีประเด็นหนึ่งซึ่งเมื่อวานนี้คุยกันเหมือนกันในวงแบบพวก NGO ด้วยกันเขาบอกว่าศาลปกครองกลางเนี่ย
ครับ
คนละเรื่องกับเรื่องการเมืองเรื่องอะไรนะฮะเป็นเรื่องของศาลปกครองเขาสั่ง ให้ ที่อบต.ท่าทรายแล้วก็อุตสาหกรรมสมุทรสาครห้ามเอกชนนั้นประกอบกิจการถ่านหิน นี่เป็นคำวินิจฉัยที่ออกมาที่จากศาลปกครองกลาง ที่เขาบอกว่าชาวบ้านท่าทรายเนี่ย เฮกัน
ครับ
นะฮะคือเรื่องราวคุณชวัฒน์พอจะเท้าความให้เราฟังนิดหนึ่งได้ไหมว่ามัน
แต่เรื่องมันนานมากแล้วใช่ไหมครับ
เรื่องมันนานมากแล้วฮะคือก็ประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วที่มันมีการขนถ่านหินแล้วมันก็แบบเลอะเทอะเปื้อนถนนอะไรตรงไปหมดเลยมันก็
ครับ
คือฝุ่นมันเต็มพื้นที่ตรงนั้นทั้งหมด
ครับ
ชาวบ้านก็เลยไปฟ้องแล้วมันก็หลังจากนั้นมันก็มีคดีสังหารผู้นำการประท้วง
อ๋อ
ด้วยนะฮะแล้วมันก็เป็นคดีอาญากันมาซึ่งไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวคดีอาญาเนี่ยมันถึงไหนแล้ว
ฮะ
ทีนี้ตัวศาลปกครองก็เห็นว่าหนึ่งคือพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้พื้นที่สำหรับทำโรงงาน
อ๋อ
ในเขตมันเป็นพื้นที่สีเขียวพูดง่ายๆก็เลย เห็นว่าต้องยกเลิกก็เป็นอันจบ
ที่ คือคำสั่งนี้ห้ามให้บริษัทเทคนิคทีมประเทศไทย ผู้ประกอบกิจการขนถ่ายถ่านหินใช้อาคารประกอบกิจการโรงงานเกี่ยวกับการทำเชื้อเพลิงก้อนหรือเชื้อเพลิงสำเร็จรูปจากถ่านหินในท้องที่ตำบลท่าทรายและสั่งให้อบต.ท่าทรายดำเนินการให้บริษัทเทคนิคทีมแก้ไขขอการขออนุญาตก่อสร้างอาคารตามพรบควบคุมอาคาร และคุ้มครองชั่วคราวให้ระงับการประกอบกิจการถ่านหินในพื้นที่ไปก่อน จนกว่าศาลปกครองสูงสุดจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น พิเคราะห์แล้วเห็นว่าพฤติการของผู้ถูกฟ้อง ไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย
ครับ
นะฮะเป็นการละเลยต่อหน้าที่ นะฮะอีกทั้งตำบลท่าทรายซึ่งอยู่ในพื้นที่สีเขียวประเภทชนบทและเกษตรกรรมไม่สามารถใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อประกอบกิจการโรงงานได้ โดยผู้ถูกฟ้องทั้งสองต้องดำเนินการตรวจสอบสถานประกอบการของบริษัทเทคนิคทีมเนี่ยนะฮะและปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ในการสั่ง ห้ามไม่ให้บริษัทประกอบกิจการดังกล่าวในท้องที่ของตำบลท่าทรายผู้ถูกฟ้องก็คืออบต.ท่าทรายแล้วก็อุตสาหกรรมสมุทรสาครซึ่งถูกสั่งโดยศาลให้ไปสั่งห้ามไม่ให้บริษัทนี้ประกอบกิจการอย่างนี้
ครับ
เป็นพื้นที่สีเขียว
ครับ
ต้องการอนุรักษ์ไว้ไม่ใช่สำหรับขนส่งถ่านหิน
ก็เป็นปัญหามานานแล้วก็เข้าใจว่าในช่วงที่ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวคือโรงงานนี้ก็ปิดตัวอยู่ นะฮะแล้วก็มีคดีที่เป็นคดีอาญากัน
ครับ
อาชญากรรมเกิดขึ้น
เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่มันเชื่อมโยงกันระหว่าง การเมืองเรื่องพลังงานกับการเมืองเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับมันสัมพันธ์กันบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าวันนี้เนี่ยไอ้พลังงานต่างๆที่เราใช้กันเนี่ยมันไปกระทบกับใครเขาบ้าง ครับคือมันไม่ใช่เรื่องสิ่งแวดล้อมแบบจ๋าๆเลยแบบว่ารักต้นไม้อย่างเดียวไง เดี๋ยวนี้คือเมื่อแหล่งที่มาของพลังงานมันมีหลายทางใช่ไหมฮะแล้วมันเข้าสู่ยุคของการให้เอกชนทำด้วยเนี่ยการไปกำกับดูแลมันก็ยากอยู่
ครับ
ครับแต่มันต้องทำนะพวกเราเองใช้พลังงานต่างๆก็ต้องรับรู้เรื่องแบบนี้
คือแต่ว่าตัวถ่านหินมันไม่ได้ว่าไปเหมาได้ทั้งหมดว่ามันไม่ดีแต่ว่าการจัดการมันเนี่ยมันไม่เคยลงทุนที่จะจัดการให้มันดีไงฮะ
ใช่ คือถ่านหินเดี๋ยวนี้เขา
มาทำให้มันเป็นระบบปิดซะ
ใช่ถ่านหินเดี๋ยวนี้เขาก็อ้างว่าดีขึ้นเรื่อยๆดีกว่าคุณภาพสมัยก่อนโดยเฉพาะถ่านหินนำเข้าแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้อยู่หน้าบ้านคุณไง
ใช่
ครับ
ครับผมฟังเรื่องอย่างนี้แล้วก็เศร้าเพราะว่าส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในพื้นที่แบบที่เขามีอำนาจน้อย
ครับ
ของแบบนี้ก็จะเข้าไปอยู่เนี่ยอบต. พื้นที่สีเขียวพวกนี้คือพื้นที่ที่คนมีอำนาจน้อย นะครับเขาไม่มาอยู่ในเมืองไงการต่อสู้มันก็เลยลำบากล่าช้า
ครับ
นะครับ
พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาครับส่ง SMS เข้ามากันได้นะครับวันนี้เรามีตั๋วโบลิ่งของ Major Cineplex 10 รางวัลด้วยกัน นะครับ พักกันสักครู่ครับ กลับเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับ SMS เข้ามากันได้นะครับใครต้องการตั๋วโบลิ่ง 10 รางวัลด้วยกันจาก Major Cineplex พูดถึงกสทช.นะฮะเรื่องนี้คงยาวแต่ว่าเริ่มกันก็ดีเหมือนกันคือกสทช.กำลังทำร่างประกาศการกำกับดูแลเนื้อหารายการ ในกิจการกระจายเสียง และกิจการโทรทัศน์ก็ทั้งวิทยุและโทรทัศน์นะครับซึ่งผู้รับใบอนุญาตเนี่ยนะเวลาเขามีการประมูลคลื่นออกมาซึ่งเดี๋ยวจะมีการประมูลช่องดิจิทัลต่างๆเนี่ยก็ต้องทำตามเงื่อนไขนี้เพราะว่ามันเป็นร่าง กำกับเนื้อหาที่ออกอากาศคราวนี้ก่อนหน้านี้มันก็มีมาตรา 37 ที่มีการพูดถึงกันว่าเนื้อหาเวลาคุณเสนอข้อมูลอะไรไม่ว่าจะเป็นข่าวหรืออะไรเนี่ย จะต้องไม่ล้มล้างการปกครองนะฮะกระทบต่อความมั่นคงความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีลามกอนาจารโอเค อันนี้เป็นภาพใหญ่ที่ ก็รู้กันอยู่แล้ว
ครับ
มันจะมีกฎหมายประเภทนี้อยู่แล้ว
อันนี้เป็นพรบกำหนดมา
ก็บางฝ่ายก็ไม่เห็นด้วยแต่ว่าขี้เกียจเถียงกันละเพราะว่าโอเคเขาจะเขียนอย่างนี้มันก็ต้องเขียนอย่างนี้แต่คราวนี้มันมีเพิ่มขึ้นมาครับเพราะว่าในประกาศกสทชเนี่ย
ครับ
ในร่างที่หลุดออกมาคือมีการกำหนด นิยามความหมายของเนื้อหาต้องห้ามดังกล่าวเอาไว้ด้วยนะฮะเนื้อหาต้องห้ามเนี่ยกสทชในที่นี้